เข้ากับชุดนะฮะ
รับได้ทุกคนครับเชิญครับเชิญครับเปิดฟอร์นะครับลำภูไทยเพิ่นว่า ถ้าภูไทยกับบ้านภูไทยก็ต้องอนุรักษ์วัฒนธรรมไว้นะครับเนาะ
มาแล้วครับ กล่องของขวัญของรางวัล กล่องจกเงินใส่เงิน
บัตรรำวงนะครับใครมีเหมาได้เลยครับตอนนี้ ยื่นบนเวทีเลยเนาะอาจารย์เนาะบัตรเนาะ
พบกับความอ่อนช้อย เอวอ่อนๆ24ครับเอว36 24 36ครับ ประกาศไปหาท่านผู้ช่วยน้อยครับเตรียมน้ำไว้สองถ้วยสองไหครับเตรียมเราจะมารถฟอร์นะฮะ
เชิญนั่งครับกำลังเชิญนั่ง
28 คนครับผมนับดูแล้ว
ขอโทษด้วยนะครับเวทีรำวงของเราเล็กไปหน่อย เพราะว่าพื้นที่มันจำกัดครับมันบีบ เราจะขยายออกไปถนนก็กลัวอุบัติเหตุเนาะ
วันนี้ลุงป้า
เอาอย่างนี้แหละ
เสือพาไปนะคะ
เพื่อเป็นการกุศลเนาะครับเนาะ
ฮะ เดี๋ยวมันก็
กำลังเดินทางไปที่193 ประเทศครับทั่วโลกครับตอนนี้ โดยจะพี่น้องจากทางอเมริกานะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ8 นาฬิกา นะครับประมาณ2 โมงเช้ากว่าๆครับ นางรำจากกระดายิ้มด้วยจ้า ยิ้มด้วยทุกคนนะคะ อ่อนช้อยซะเหลือเกิน
ป้าหลบกล้องตัวเอง
สวยงามมากครับ
หลบกล้อง
อย่างกระนัดกันไว้เลย สองบ้านนะครับไม่ได้สนใส่กันได้เนี่ยอาจารย์ ของจำปาดงด้วยจำปาดงด้วย
สมร ชาแนล ลูกหลานลูกหลาน คนไทย สมร โอ้ที่ละ คนออกกัน เห็นตัวเองไหม อ้าวเห็นตัวเองยัง แล้วเข้าไปดู เข้าไปติดตามช่องสมร ชาแนลนะจะเห็นตัวเอง ช่องยายอ่ะช่องยูทูบ
ขอบคุณที่ใช้บริการกำลังจะลง ขอเสียงตบมือให้กับน้องนางหางเครื่องของเรานางรำที่น่ารักกันทุกท่านทุกคน น่ารักจริงๆครับ ขอบคุณสำหรับที่ชี้แนะนักดนตรีครับโล่ง
อาจารย์ไพศาลได้บัตรเหมาหรือยังครับ
มาแล้วฮะ
เอา
ยาวนะครับ
ผม เปิด
บัตรกำลังทยอยมาครับ บัตรขายหมดเกลี้ยงเลยครับ รอบไหนใครเหงาเราก็เข้ามาเต้นได้ครับเข้ามาฟ้อนได้นะครับ โอ้โหรอยยิ้มหวานหวานรอยยิ้มพิมพ์ใจ จากน้องนางของเรามอบให้กับลุงพลครับขออนุญาตเข้ามาเลยครับผมลุงพลป้าแตนและก็เรายูทูบเบอร์ครับที่น่ารักคนสวยหน้าตาดีทุกท่านโอ้โห ดูลีลากันยกเอวนะครับ ของลุงพลนะครับด้านหลังครับของลุงพลครับป้าแตนนะฮะ เชิญครับสมพรหลาโพครับ
ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ ย่า
ตาหวานได้พบน้องคืนนั้น ทุกสำลานพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่นดังพระจันทร์วันเพ็ญห้องเป่งสีไอ้ขอฝากทักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็นใจ ไอ้นี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความรักให้สดใส แสนเพื่อน้องคนดี บ่เห็นใจ เพื่อที่ว่าอายยากจนคนบ่ มี สิหาเงินทองมาขอแต่งกระดองแข่งอายพร้อมที่ไปขอแต่น้องคนดีตั้งตารอ น้องจงรอวันนั้น วันวิวาห์ สาวแหล่ครับสาวแหล่ผู้ใดว่าได้ลองซอยเด้อ
จัดต่อเลยครับจากร้านเจ๊นางบิ๊กครับขอสาวแหล่บ้านนาเหมือนกันครับจัดต่อเลยนะฮะคุณพี่หวัง
รอบสองนะครับรอบสองต่อ ได้มาพบคนงามสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ป่าหวานได้พบน้องคืนนั้น ทุกสำรา